ท้ายๆบอกตายแล้วกู เหลือเท่าไหร่แล้วครับเหลือเท่าไหร่แล้ว แดงออกหนึ่ง แดงออกหนึ่ง โอ้ย หลังๆน่ากลัวครับ คนที่อยู่ข้างหลังน่าสงสาร แดงไป เหลือเท่าไหร่แล้ว สิบต่อสาม เหลือหนึ่งในสาม เหลือหนึ่งในสาม ตอนแรกหนึ่งในเจ็ดตอนนี้หนึ่งในสาม หมดแล้ว ท้ายแล้ว เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งใน
สี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สอง
แดงออก แดงออก
ไปดำมันเห็นไปแดงสิเหลือเท่าไหร่บาทนี่
แดงออก อุ้ย อุ้ยข้างหลังโดน สามคนสุดท้ายแดงรวด
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดนี่ ไปแดงไปได้ไผเลย
เจ็ดต่อสามครึ่งต่อครึ่ง แดงไป อุ้ย ดำอีกแล้ว เหลือ เหลือสามสาม เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว หลังหลังสั่นแล้ว
สบายเลย
ดำ อุ้ย ดำว่ะ หลังหลังน่ากลัวครับ สงสารคนไม่ได้จับ ห้าต่อสาม เฮ้ยอย่าบัง เฮ้ย มันเลยตัวคนหลัง